สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วชอบกินมันเป็นเลย
วันนี้เราจะมากินมาม่ากลางป่ากันกับน้องนนท์
นี่ครับ
นี่นี่พระเอกรีวิวเลยนะคะนี่
ว่างันนักเรียนยางมาได้ใส่นะ
ละเลย
ก็มันโรงเรียนอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
อ๋อยางกลับบ้าน
เอาเขาทำยังไงไหน
อะไรอย่างงี้
เขาเอาใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเอาอะไรใส่
ยอดมันนี้
อย่าเพิ่ง เอา เอาจะเอาน้ำใส่ในไหน
มันคือวิ่งเดี๋ยวห้อย
ไม่พี่อย่าเพิ่งใส่น้ำ
เอาบ่เราต้องปรุงก่อนบ่ใส่ผักไหม
เราต้องเอานี่ก่อน
เอาละครับคลิปนี้ครับผมพามาดูน้องนนท์จะกิน
เฮ้ย
มาม่า
พี่มันมีใบนี่ด้วยต่อ
เฮ้ย
มีใบบักกูด มีข่าตะไคร่น้ำตี นี่ข่าตะไคร่
มีหอดข้าตะไคร้อีก
เออ
น่าตื่นเต้นแท้
ไม่เป็นไร มันแค่ไหน
มีน้ำไหมอ่ะพี่ธง
มีทธงบอกว่ามีน้ำอยู่
ตั้งโมแม่เลยไป
แต่มัน ได้อยู่โนนได้อยู่
ได้อยู่เนาะพี่ตามช่วยเนาะ
เออ เนี่ย
เออ
มีรสอะไรบ้าง
มาม่าเอฟ ซี ส่งให้บอกนนท์
ไม่ใช่ น้องนุ่น
ไอ้ชื่อแตงโมมา
บอก
วุ้น
นี่
ซื้อมาฝาก กินเลย
เห็น เอฟ ซีชอบส่งมาก็เลยถามก่อนเลย
น้องนนท์กินรสแจ่วฮ้อน ส่วนของวุ้นกินหมาล่าของน้องนนท์เปลี่ยนกันกิน
นี่มาล่า
ส่วนตีเล็กกินหมาเล็ก
มามายังก็
โอ้ย อ่า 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 ชาบูน้ำดำ
เออ นึกนึก
เอา ต่อไป เอา
เดี๋ยวพี่
ส่วนหมอตาลนะครับกำลังซดบักแตงโมอย่างอร่อย
กำลังซดแตงโม โอ้ลองเทน้ำใส่ก่อนใช่ไหม เออ ตอนพี่ทำพี่ทำยังไงวันลืมแล้วอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ทำมั่ว
วันนั้น วันนั้นหิวมากเลย ตีมัวแต่ไป
อะไรไม่ต้องน้ำร้อนเลยเหรอ
นั่นแหละ รอดู รอดูเด้อ
ใช่ไหม
เออ
มันมีอะไรอยู่ในนี้
ตอนนี้หมอตาลงงแล้วค่ะ ตอนนี้
เอา
เอาละ นนใส่ถึงยัง
ถึงแล้วพี่
ถึงแล้วบ่
ขอบไง
เออ รอดูนะคะว่า
มันคืออะไรอยู่
ปิดฝาครับ
มาม่าถา
ทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีนนท์
ไม่ข้างล่างข้างล่างมันคืออะไร
ข้างล่างเป็นความร้อน
เป็นที่ต้มน้ำ
ร้อนลวกไข่ได้เลยเด้อ
เอาละหมอตาลก็งงแล้วอะไรวะ
<laughs>
ทำไมพี่วุ้นรู้ว่าลวกไข่ได้
ก็ ก็น้อง น้องอ๋อมบอก เอาเนื้อใส่ก็ได้ ก็สุกเลย จริง ความร้อนมันอยู่ได้นานมาก
นานเท่าไหร่ครับ กี่วันครับ
ครึ่งชั่วโมง
มันคือแก๊สใช่ไหม
เหนื่อยร้อนแล้วอ่ะ
นี่ควันแล้วเห็นมั้
ควันออกแล้ว
เออ
นี
มันเป็นแก๊สไหม่โดนน้ำแล้วมันจะร้อน
ไอ้ไม่ใช่ไปบ่มกล้วยอะไรบอก ฮะ
ควันแล้วของน้องนนท์ควันแล้ว
ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นซองพอโดนน้ำปุ๊บเดือดเลย
น่าจะเป็นแก๊สแหละ
เออ
แก๊สโดนน้ำมันร้อน
นนท์เอาไปเช็คจุดดึงอันเอาไปเช็คจุดดึงระเบิดไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ลองดู
ไม่แน่นะไอ้ควันออกเนี่ยจุดเนี่ย
เออถ้าโดนไฟอาจจะเนาะ
ตุ้มเลยแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เกิดความ
ลองดูดิ
เฮ้ย เตรียม เฮ้ย อย่านะ
โอ้กินอีกงานเข้า
เปลี่ยนบรรยากาศ คนส่งกับข้าวมาแล้วค่ะ โอ้ ไม่ใช่
อ้าวนะบอกเกาหลีภาษาไทยตัวนี้
เขาว่ากองเกาหลีเนาะกินแล้วต้อง
เกาหลีใช่ตัวนี้
กินแล้วต้องบอกเกาหลี
ช่วยร้อนอะไร
กินแล้วต้องบอกเกาหลีน้ำเด้เอาเอาซ้อมซ้อมซ้อม
ร้อนได้อะไร
ซ้อมบอกเกาหลีก่อน
แต่แล้วต้องพูดเกาหลีด้วย
เกาหลี
เย้ ออก
เอาเอานนท์รับไม่มาแพทย์เลย
นี่อ่ะนี่
โอ้ได้มูทำไม ไม่ได้ได้กี่เที่ยวแล้ว ห้าสิบ
ถ้ามันจะเดือดไหม
ก็เดือดเดือดทั้งน้องเลยเดี๋ยว
ข้าวด้วย ไม่อิ่มครับ
ตักให้ครบทุกคนเลย
ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังกินข้าวกันค่ะ
ทอง โอ้ จานแล้ว
นู่นนะ
เตรียมพร้อมครับ
เซินแซบเซินแซบเลยเด้อ
ทีมงานโทนหนึ่งวันนี้กินข้าวอร่อยแน่นอน
วุ้นนี่รอบสองแล้วค่ะที่มาป่วนตอนทีมงานกินข้าวนะคะ
ใส่นี่
แต่นั้นด้วย
ใส่นี่ด้วย
ใครถึงแค่ตรงนี้เลย
เทด้วยเทด้วย
ใส่ถึงขีด ใส่ถึงขีด นี่
นี่ถึงตรงเนี้ย
ตรงบักบักมันนั่นแหม
โอ้หลายขั้นตอนนะวะ
ไม่ผม
จ่าดอนงงเลยครับ
น้องนนท์ทั้งกินข้าวทั้งมาม่านะคะ
ไม่ไหวพี่
มื้อเนี่ยมัน
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
แค่นี้บอกน้องนนท์
แค่นั้น
รีบเอาใส่หวานเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
รอดูตอนมันเดือดก็ได้รอดูก่อน อยากเห็น
เอาฟังดูดูดูมืด
อันนี้อ่ะพี่ไม่ต้องใส่
ใส่
เล็ก
ไว้เสียหมดแล้วพวกนั้น
ใช้ได้นานไหมใช้ได้นานไหม
สิบห้านาที
ๆสิมหาคือเคิง เนี่ย
นะ
ของน้องนนท์ควันออกแล้วเห็นไหมหนึ่งนี่นู่ นี่
ดูตั้งนานแล้วดูอ่ะ
เอา
นี่ของวุ้นหอมแล้ว
กินข้าวหมดจานนึงแหละถึงได้กินน่ะ
เฮ้ย วุ้นลืมต้มให้ตี มาเดี๋ยววุ้นต้มให้
ต้มต่อต้มต่อ
เฮ้ยวันนี้ผัดกะเพรา
เย้หน้าตา <laughs> พูดใหม่สิ
วันนี้ผัดกะเพรา
เย้
<laughs>
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมากินที่ทุ่งนา
เกิดปรากฏการณ์ใหม่
<laughs>
เร็วมาล่า
หนีมาล่าหนีมาล่าอันนั้นแก้วฮ้อน
มัน
ชาบูน้ำด
มัน มันมีหลายรสต่อ ชาบู แจ่วฮ้อน มาล่า
ของเจ๊แตงดิ
ของเจแตงชาบู น้ำดำ
แม่งปัดแก๊สเลยวะ
อุ้ยก็เอาไข่ใส่มันสุกเลยเด้
มันเหลือเนี่ย
ำบนเรือแล้วเดือดปะเนี่ย
เอาอันนั้นคือบ่เดือด
เพิ่งใส่เมื่อกี้นี่ไง
มันดับแล้ว
มีเส้นน้ำข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ย ต่อไปนนท์บอกกินข้าวเสร็จเราจะได้กินมาม่าต่อ
เอาฝั่งนู้นครับหมดจาน
รอไม่ไหวครับรอไม่ไหว
แล้ว ทีมนั้นเขาไม่กินข้าวกันบ่
เขากินจนเขาไปแล้ว
เอากินแล้วบ่
ก็กินตั้งแต่เที่ยงเหรอ
อ๋อ
สิบเอ็ดสี่สิบเจ็ดเขาก็จอดแล้ว
อืม
นี่ควันขึ้นแล้ว อู้หอมจังเลย
กำลังอร่อยกันเลยครับ
สองสี่ห้า
ควันควัน
เดินเร็วเลย ยังไม่ทำอะไรเลย เที่ยงเลย
เปิดครึ่งหนึ่ง
เปล่าอาจารย์นอด
งั้นผมก็เทชั้นสอง
คิดว่า
อัดกล่องไปเลยถ้าเปิดอย่างนั้น
อาจารย์นอด
สู้ดันไม่ทำไม่ไหวหรอกมัน
เดี๋ยวจะให้แม็กโคเกาให้แล้ว
เละ
ไม่ไหว
ถึงนี่แล้ว
เนี่ย
ผมไม่ไปเลย
โอ้ยหอมแล้วพี่น้อง
ต้นที่เราลงอะ
อย่างหอมเลย
นั่นแหละ
ควัน
เห็นไหมล่ะ
มาม่าของเราครับ
เออแกว่าแกวัดใหม่ได้
กำลังเดือด รอการรับประทานอยู่ครับ
ได้แสนกว่าลง ลงไปหกสิบเซนเฮ้ย
ตายทำไงกัน
เปิดน้ำเมื่อวานเห็นปลายไม้แล้วระดับอ่ะทำไมลงไปหกสิบเซน
แล้วทำไง
ไอ้ธงแดงๆที่อยู่ข้างล่างนั่นบ่
มันไม่รู้ไงเออตรงแดงๆมันจะ มันต่ำกว่าน้ำไปประมาณห้าเซน
อืม
ระดับหกสิบเซนโอ้โห หงุดเลยว่ะ เดี๋ยวคนแจกตัวแล้วไปจิ้มอยู่ในพื้นในที่ขุดไว้อ่ะ
เดี๋ยววุ้นจะเปิดดูนะคะ
นี่คนแจกตั๋วหมอตาล
ของเขา
คงเดือดแล้วมั้งเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
อุ้ยสุกแล้ว
มันไม่พูดเลยเนาะ
มันจะเอาอื่นอื่นหมดแล้วนน
เฮ้ยโอ้โหครับ
น่ากินมาก
ของน้องนนท์เป็นไงครับโอ้โหเละเลยครับ
อืด อืดแล้ววะนนท์
<laughs>
นี่
ไอ้เล็กไปเลย
ข้าวหมดจานหนึ่ง
ยังไม่อิ่มเลยนี่พี่อีกสักจาน
อิ่มเลยเหรอ ไม่มา
เฮ้อ
เดี๋ยวเฮ้ย
จะกินข้าวอีกบ่
ข้าวอีกจานหนึ่งเลยนะ
โอ้ ไอ้เล็กกินข้าวไม่ได้เลย
เอาเอาเอาอีกเอาอีก
ที่บ้านบ้านเลยอ่ะ
ที่บ้านบ้านก็รับที่เฮยโมกลาย
โอ้ดูครับดูการครับ
แกงเดียวกันหมด
ดูการชิมของเขา
<laughs>
<laughs>
โอ้ช้อนเนาะ เล็กช้อน
อ่ามันมาม่าเลย
เป็นยังไง อร่อยไหม
มาม่า
อืม
เนาะ
มาม่าม่าหมูสับเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
อืม
แจ่วฮ้อนนี่นะ
นั่งกินข้าวก็ตากแดดด้วยนะครับ อากาศกำลังดี อยู่ในห้องแอร์มาทั้งวันแล้วครับ
ชาติไทยได้ ชาติไทยโดนชาติอื่นหลอกไม่ไม่เท่าไหร่แต่ชาติไทยเล่าชาติไทยนี่แหละ
นี่ของวุ้น
ตอนนี้กำลังเป่าคาถาอยู่ครับ <laughs> ลวกลิ้น ลวกลิ้น
ไฟดับยังน่ะ
เฮ้อ
ร้อนไหมหนนยังร้อนอยู่ไหม
มาม่าหมูสับชัดๆเลย
นี่ลองชิมตัวนี้ป่ะ
มันสับชัดๆ
ลองชิมตัวนี้
ไม่รู้อ่ะพี่จริงๆเหมือนจริงๆแต่ว่าน่าจะเส้นนุ่มๆอ่ะดูจากเส้นแล้ว
ชิม หนุ่มตัวเอาไว้บอกอย่างโดนเนาะ
วุ้นเส้น
จ้ะ
เมื่อเช้าได้ช็อตเด็ดไหม
ไม่
ไอเราก็นึกว่าเมียตั้งกล้องในรถ
ตอน
อุตส่าห์จัดจัดเต็มให้ผัว
ไหน
จะเอาปุ้งกีคุบเขาน่ะจัดออด
บอ
อืมแล้วก็หิมะตกด้วย
อืม
รออุ้ยเสียดายแท้จ้ะ
เออตะลุมตุ่มตำเลย
มูพี่ต้องไปดูสิบล้อยกล้ออย่างมันอ่ะ
เออ
สองคันเลยอ่ะ ยก
โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็จะมากิน
ที่ล็อก
อืม
มาม่ากันก่อนเนาะ
ไอ้รถทางนู้นเขาไม่ได้โรยดินเนาะเขาใส่เอาใส่เอาเลยเนาะ
ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่
นั่นแหละอู้ติดเต็มเลยอ่ะ
เออ
ะ
พี่
ติดเต็มอ่ะ
โอ้